ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Quarry คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ตอนจบของ chapter ที่ สาม ตอนที่ไรอันตามไปช่วยนิกจากการโจมตี และเจคอบกำลังวิ่งกลับมาหาทุกคน โดยลืมไปว่าเอมมาไปที่เกาะกลางทะเลสาบครับ ใน chapter ที่ สี่ ไรอันจะพานิกที่เจ็บหนักกลับมาถึงกองไฟได้สำเร็จ ในขณะที่เคทลินให้แอบบีวาดรูปว่าตัวอะไรที่โจมตีพวกเธอ นิกก็บอกไรอันกับดีแลนว่าสิ่งที่โจมตีเขาน่าจะเป็นหมี แต่ไรอันไม่เชื่อ เพราะถ้าเป็นหมีจริงๆนิกไม่น่ารอด ส่วนดีแลนก็สังเกตว่าแผลของนิกมีรอยดำๆเหมือนติดเชื้อ เขาเลยเสนอให้ตัดเนื้อทิ้งเพื่อหยุดการแพร่กระจาย ซึ่งก็เป็นแค่การคาดเดาของดีแลนเท่านั้น และการที่อยู่ๆมีคนมาบอกให้ตัดเนื้อหรือขาของเพื่อนก็คงไม่มีใครยอมทำ แต่อยู่ๆพุ่มไม้ข้างๆก็เกิดขยับขึ้นมา ไรอันที่กำลังตกใจเลยต้องเลือกว่าจะยิงใส่พุ่มไม้หรือไม่ยิง ซึ่งครั้งแรกที่พุ่มไม้ขยับจะเป็นแค่ลมพัดเท่านั้น แต่เมื่อพุ่มไม้ขยับครั้งที่สองจะเป็นเจคอบครับ ถ้ายิงเจคอบจะตายในฉากนี้เลย แต่หลังจากมารวมกลุ่มกันได้ไม่นาน เจคอบก็จะแยกไปคนเดียวอีก เพราะเจคอบรู้แล้วว่าข้างนอกนี้อันตราย เขาเลยจะกลับไปช่วยเอมมาและพยายามแย่งปืนจากไรอัน แต่ต่อให้จะทะเลาะกันถึงขั้นชกต่อยก็ไม่ได้มีผลกับอนาคตอยู่ดี ซึ่งสุดท้ายเคทลินจะเป็นคนตัดสินใจเก็บปืนเอาไว้ เพราะพวกเธอต้องปกป้องคนเจ็บ จากนั้นพวกเธอจะพานิกที่เดินไม่ไหวขึ้นรถเข็นแล้วกลับอาคารหลัก และภาพจะตัดมาที่เอมมา เธอกำลังเดินคนเดียวพร้อมกับถ่ายคลิปไปด้วย และบ่นเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับเจคอบ ขณะเดินไปหอคอยที่ตั้งอยู่กลางเกาะ ตรงนี้เอมมาจะต้องเลือกว่าจะเดินขึ้นสะพาน ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนเส้นทางไปสู่ชีวิตใหม่หลังจบเรื่องนี้
I'm older and wiser now,
หรือเดินบนพื้นต่อ ไป ซึ่งแสดงถึงการยึดติดอยู่กับอดีต ของเจคอบ
realize that not everything's always as it
ตรงนี้ให้เราเลือกเดินขึ้นสะพานครับ จะมีไอเทมให้เก็บ อยู่
Now you might notice
ระหว่างทางเธอจะเฉลยว่าที่เธอเลือกจูบนิกเป็นเพราะว่าเธออยากให้ความสัมพันธ์ระหว่าง นิกกับแอบบี้ได้
I just wanted to fan the flames a little.
พัฒนาต่อ จนกระทั่งเธอมาถึงหอคอย เธอจะพบว่ามีกระเป๋าที่เธอไม่เคยเห็นถูกวางเอาไว้ และได้ยินเสียงบางอย่างที่ชั้นบน เอมมาเลยต้องเลือกว่าจะเปิดประตูไปชั้นบนเลย หรือว่าจะค้นกระเป๋าก่อน
Else's belongings?
ถ้าเปิดประตูทันทีเอมมาจะตายครับ แต่ถ้าค้นกระเป๋าก่อน เธอจะหยิบเสื้อผ้าผู้ชายมาใส่ และได้สเปรย์ไล่หมีกับเครื่องช็อตไฟฟ้ามาทำให้ตอนที่เปิดประตูเธอสามารถสู้กับสัตว์ประหลาดกลับได้ สำหรับคนที่อยากเก็บหลักฐานให้ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าสู้ครับ แล้วเอมมาจะสามารถถ่ายรูปได้ก่อนที่จะวิ่งหนีออกมา Quick Time Event ช่วงนี้จะมีจุดที่เอมม่าสามารถตายได้อยู่หลายรูปแบบ แต่จุดที่สำคัญคือตอนที่ต้องปีนขึ้นบันไดหนีไปชั้นบน หากกดพลาดเอมม่าจะถูกกัดแต่หนีไปได้โดยการโหนสลิงข้ามน้ำมา แต่เธอจะตกน้ำก่อนสุดทางนิดหน่อย ทำให้จำเป็นต้องทิ้งเครื่องช็อตไฟฟ้าไป นี่เป็นฉากที่ต้องยอมรับจริงๆว่าเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆแล้ว เอมม่านับว่าจิตแข็งมากครับ จนสงสัยว่าเอมม่ากับเจคอบใครจะต้องปกป้องใครกันแน่ แล้วภาพจะตัดมาที่อีกกลุ่มหนึ่งที่พานิกมาถึงอาคารหลักได้สำเร็จ เคทลินกับแอบบี้เลยพานิกไปทำแผล ส่วนไรอันกับดีแลนจะขึ้นมาใช้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือที่ห้องทำงานของคริส แต่สายกลับตัดไปและไฟก็ดับด้วย ซึ่งไรอันคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือหมี พ อได้ยินแบบนั้นดีแลนก็บ่นว่านิกโดนโจมตีก็บอกว่าหมี
And why does
ไฟ ดับโทรศัพท์ตัดก็บอกว่า
What if that bear
หมีทำไมอะไรอะไรก็โทษหมีไปหมด
that uh, line and just cut out all the power?
ทั้งที่แถวนี้ดีแลนคิดว่าไม่น่าจะมีหมีด้วยซ้ำและเสนอให้ไปใช้วิทยุสื่อสารที่เขาเคยใช้ตอนทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศแทน
Waiting for us
ทั้งสองคนเลยหยิบปืนในห้องของคริสแล้วกลับลงมาที่ชั้นล่าง ซึ่งตอนนี้ไรอันก็มีปืนกระบอกหนึ่งติดตัวอยู่แล้ว เขาเลยอยากให้ดีแลนยกปืนที่ได้มาใหม่ให้กลุ่มของเคทลินไป
All right.
ตรงนี้ไม่ว่าดีแลนจะเต็มใจยกปืนให้หรือพยายามเก็บปืนเอาไว้ขนาดไหน
Chin up, big guy.
สุดท้ายภาพจะตัดมาที่ทั้งสองคนเดินออกมาจาก อาคารหลักแต่คนที่สะพายปืนออกมาจะ
I didn't really mean to do it like that.
เป็นดีแลนครับ
I trust.
หมายความว่าสุดท้ายคนที่ให้ปืนกับเคทลินไป คือไรอันแต่ดีแลนก็จะยก
Oh, thank you so much, Dylan. You're so generous and reasonable.
ปืนให้ไรอันทีหลัง เพราะยังไงเขาก็ใช้ปืนไม่เป็นอยู่ดี จาก นั้นภาพจะตัดมา
I couldn't find anything to eat.
ที่นิกกำลังนอนพักอยู่ โดยมีแอบบี้คอยดูแล แล้วเคทลินก็เดินเข้ามาพร้อมปืน แต่พวกเธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนเดินอยู่ ทั้งที่ในอาคารไม่น่าจะมีใครแล้ว เคทลินเลยถือปืนลงไปสำรวจ และพบว่าคนที่บุกเข้ามาคือบ๊อบบี้นั่นเอง พอรู้ตัวบ๊อบบี้ก็ไล่ตามเคทลินจนแย่งปืนไปได้ เคทลินเลยวิ่งกลับมาหาแอบบี้กับนิกทำให้บ๊อบบี้ตามมาเจอทุกคนด้วย นิกที่ก่อนหน้านี้บาดเจ็บเลยต้องสู้กับบ๊อบบี้ แต่กลายเป็นว่านิกที่น่าจะไม่มีแรงกลับแข็งแกร่งอย่างผิดธรรมชาติทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายชนะแล้วหนีออกมาได้สำเร็จ นี่น่าจะเป็นฉากที่เล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วครับ เพราะถึงจะมี Quick Time Event เยอะ แต่ไม่ว่าจะกดถูกหรือกดผิดตรงไหนมากแค่ไหน ก็มีแค่ฉากจบเดียว คือเคทลินจะเสียปืนไป นิกจะชนะบ๊อบบี้ แต่บ๊อบบี้ก็จะไม่ตายนั่นแหละครับ จากนั้นภาพจะตัดมาที่ฝั่งดีแลนกับไรอัน บทสนทนาจะทำให้เรารู้ว่าดีแลนมีความสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์มาก โดยเฉพาะควอนตัมฟิสิกส์ แต่ตอนที่อยู่ค่ายเขาไม่แสดงมุมนี้ออกมามากนัก
I do that at I
เพราะคิดว่าทุกคนคงชอบตัวเขาที่เป็นคนสนุกสนุกมากกว่า ทั้งคู่เดินทางมาถึงอาคารวิทยุ แล้วดีแลนก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไป แต่นั่นก็เป็นการบอกตำแหน่งให้ฝ่ายนายพรานรู้ที่อยู่ของพวกเขาด้วย ดีแลนกับไรอันเลยคิดจะหนีกลับไปหาเคทลิน แต่กลับมีสัตว์ประหลาดยืนขวางหน้าบ้านอยู่ทำให้ดีแลนกับไรอันทำอะไรไม่ถูก แต่พวกเขาก็มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นว่ากลุ่มของเคทลินกำลังตรงมาทางพวกเขาเหมือนกัน ไรอันเลยประกาศออกลำโพงเพื่อเตือนกลุ่มของเคทลิน พวกเธอเลยหนีเข้าไปในบ้านพักแทน จากนั้นดีแลนจะได้ไอเดียขึ้นมาว่าสัตว์ประหลาดที่พวกเขากำลังเจออาจจะมีประสาทสัมผัสไวและแพ้คลื่นเสียงสูงก็เป็นได้ เขาเลยคิดจะทำให้ลำโพงหอนเพื่อไล่มันไป ฉากนี้จะแยกออกมาได้สี่ฉากย่อยครับ
It's almost.
ทางแรกคือไลอันอยู่คุ้มกันดีแลนแต่สายไฟเส้นหนึ่งถูกดึงขึ้นไป ดีแลนเลยต้องดึงสายกลับมา แต่กลายเป็นเขาที่ถูกสัตว์ประหลาดดึงมือไปกัดซะแทน ดีแลนเลยบอกให้ไลอันรีบตัดมือเขาเพื่อหยุดการแพร่เชื้อ ไรอันเลยต้องเลือกว่าจะตัดมือดีแลนด้วยเลื่อยไฟฟ้าที่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรในอาคารวิทยุหรือใช้ปืนลูกซองยิงมือของดีแลนแล้วไรอันจะทำวิทยุต่อจนทำให้ลำโพงหอนและไล่สัตว์ประหลาดไปได้สำเร็จ ในแง่เนื้อเรื่องสองเส้นทางนี้ไม่แตกต่างกันครับมือขาดก็คือมือขาดแต่ถ้าใครจะเก็บ achievement ฉากนี้ไรอันจะต้องใจเย็นและใช้เลื่อยตัดมือดีแลนครับเส้นทางที่สามคือดีแลนถูกกัดเหมือนกันแต่ไรอันไม่ยอมตัดมือให้แล้วไรอันจะทำวิทยุต่อเช่นกัน และเส้นทางที่สี่คือไรอันจะกล้าหาญขนาดออกไปถือปืนท้าทายสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างนอกทำให้สัตว์ประหลาดหันมาโจมตีเขาแทนซึ่งต่อให้ไรอันจะกด Quick Time Event พลาดเขาก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะดีแลนจะทำลำโพงหอนได้ทันเวลา นี่เป็นอีกฉากหนึ่งที่เล่นได้ง่ายไม่ต่างจากฉากที่แล้วเลยครับเพราะปัจจัยเดียวที่ตัดสินว่าไรอันจะออกไปท้าทายสัตว์ประหลาดหรือเปล่าคือตอนที่เอมม่ากับแอบบี้เลือกที่จะต้องพังประตูเพื่อเอากระเป๋าใน chapter ที่หนึ่ง ถ้าเอมม่าพังประตูไรอันจะเลือกอยู่ในบ้านเสมอแม้ว่าจะเลือกบทพูดให้เขาห้ามอยากฆ่าสัตว์ประหลาดแค่ไหนก็ตามและหากเอมม่าเลือกทิ้งกระเป๋าไรอันจะห้าวออกไปสู้เพื่อปกป้องทุกคนแม้เราจะเลือกบทพูดให้เขาขี้กลัวสุดๆก็ตามครับและหากเรามองเส้นทางรวมๆที่มีในฉากนี้จะมีแค่สองทางเท่านั้นครับ ดีแลนที่ปลอดภัยกับดีแลนที่ตัดมือจะอยู่ในเส้นทางเดียวกันเพราะการเสียมือไปไม่ได้ทำให้ดีแลนทำอะไรได้น้อยลงเลยในอนาคตจะมีผลก็แค่กับความรู้สึกของผู้เล่นเท่านั้นแต่หากดีแลนโดนกัดแล้วไม่ตัดมือก็จะไปในอีกเส้นทางหนึ่งแต่เส้นทางนี้ดีแลนก็ยังสามารถรอดแบบครบสามสิบสองได้อยู่ดีทำให้เส้นทางที่ดีที่สุดคือการให้เอมม่ากับแอบบี้พังประตูเข้าไปเก็บของแล้วฉากนี้ดีแลนโดนกัดแต่ไม่ต้องตัดมือครับ จากนั้นทุกคนจะออกมารวมตัวกันและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านไปทางสระว่ายน้ำพวกเขาเลยวิ่งตามไปและพบว่ามีศพผู้หญิงคนหนึ่งลอยอยู่ในสระ จากนั้นจะตัดมาที่เจคอบตามหาเอมม่าจนเจอหากว่าก่อนหน้านี้เอมม่าถูกกัดบนเกาะมาก่อนเธอจะบอกว่าแผลของเธอดูเหมือนจะเล็กลงจนเหลือแค่รอยถลอกเท่านั้น เอมม่ายังคงโกรธที่เจคอบทิ้งให้เธออยู่คนเดียวตั้งนานและยืนยันว่าสิ่งที่โจมตีเธอไม่ใช่หมีแน่ๆแต่ทั้งคู่ก็ถูกสัตว์ประหลาดเข้าโจมตีเลยต้องวิ่งหนีออกมาตรงนี้เลือดบนหน้าเจคอบจะมีผลครับ หากว่าไม่มีเลือดแล้วกด Quick Time Event พลาดตั้งแต่ครั้งแรกเจคอบจะถูกกัดทันทีแต่เอมม่าจะเตะสัตว์ประหลาดตกสะพานไปทำให้เจคอบยังไม่ตายแต่ถ้ามีเลือดทาหน้าสัตว์ประหลาดจะไม่กัดเจคอบในครั้งแรกที่กดพลาดแต่หากกดพลาดอีกเจคอบก็จะโดนกัดอยู่ดีการเอาเลือดทาหน้าเลยไม่ได้มีผลขนาดนั้น ฉากนี้มีแค่เจคอบคนเดียวที่สามารถตายได้ครับแต่ถ้ารอดเจคอบก็จะวิ่งต่อและพลาดเหยียบโดนกับดักที่นายพรานวางเอาไว้ทำให้โดนจับตัวไปแล้วภาพจะตัดมาที่กลุ่มของไรอันเขาบอกว่าศพผู้หญิงที่ลอยอยู่ในสระคือเคลลี่ลูกสาวของคริสแต่นิกกลับมีท่าทางแปลกๆจนแอบบี้ตกใจและผลักเขาตกสระน้ำแต่นิกกลับมีอาการกลัวน้ำอย่างมากทุกคนเลยเข้าไปหลบในอาคารข้างสระกันก่อน เคทลินดีแลนและไลอันมีความเห็นตรงกันว่านิกมีท่าทางแปลกๆซึ่งดีแลนบอกว่านิกกลัวการลงน้ำกับแมวที่เขาเลี้ยงและเคทลินก็บอกว่านิกพยายามหลบไม่ให้เธอเห็นแผลของเขา แต่แล้วอยู่ๆนิกก็มีอาการก้าวร้าวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด และโยนแอบบี้จนตัวลอยไปกระแทกกำแพงทำให้แอบบี้ต้องเลือกว่าจะยิงนิกหรือไม่ยิง หากไม่ยิงแอบบี้จะตายทันทีครับ แต่ถ้ายิงนิกจะล้มลงแล้วกลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาดก่อนที่จะหนีไป ซึ่งถึงแม้ก่อนหน้านี้เราจะให้แอบบี้โดนกัดในฉากเดียวกันกับนิก แต่แอบบี้จะไม่แสดงอาการอะไรเลยครับ เหมือนว่าทีมพัฒนาจะไม่ได้ทำเนื้อหาส่วนนี้ไปซะเฉยๆ ทำให้แอบบี้กลายเป็นตัวละครเดียวในกลุ่มนี้ที่จะไม่มีอาการจากการโดนกัด และไม่สามารถรับบาดเจ็บได้ ถ้าหากว่าจะตายก็คือตายไปเลยครับ จากนั้นเอมม่าจะเดินทางกลับมาถึงกองไฟและพบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย เธอเลยคิดว่าทุกคนน่าจะอยู่ที่อาคารหลักเลยออกเดินทางต่อ แต่ระหว่างทางเธอจะพบว่าพวกนายพรานจับสัตว์ประหลาดได้ตัวหนึ่ง และกำลังตัดเชือกให้พวกมัน หากเอมม่าเลือกวิ่งหนี นี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เธอสามารถโดนสัตว์ประหลาดกัดได้ ทางรอดจึงเป็นการซ่อนอยู่นิ่งๆ หรือถ้าจะวิ่งก็ต้องมีประทัดที่เก็บมาจากข้างกองไฟ แต่ไม่ว่ายังไงเอมม่าก็จะไม่ตายในฉากนี้และกลับมาถึงอาคารหลักได้สำเร็จ แต่เพราะตอนนี้ทุกคนไปอยู่ที่อาคารริมสระกันหมด เอมม่าเลยหาใครไม่เจอและตัดสินใจเข้าไปซ่อนตัวในรถตู้ที่อยู่ด้านนอกแทน ขณะที่ฝ่ายดีแลนยังคงตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเคาะประตูเพื่อถามหาคริส ซึ่งเธอก็คือลอร่าหนึ่งในพี่เลี้ยงที่มาไม่ถึงค่าย ในรูปลักษณ์ที่ต่างจากที่เราเห็นตอนที่เธออยู่กับแม็กซ์ช่วงต้นเกมอย่างสิ้นเชิงครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ